ถ้าสหรัฐจะทดสอบนิวเคลียร์เต็มรูปแบบรัสเซียก็จะทำเหมือนกันนะคะมหาอำนาจเขาจะก้าวเข้าไปสู่การยกระดับสู่เส้นทางของความเสี่ยงในการสร้างสงครามใหญ่หรือเปล่าคะอาจารย์
การทดสอบอาวุธนิวเคลียร์แบบเต็มรูปแบบอย่างเต็มสูบเต็มพิกัดเนี่ยมันคือการสร้างความตึงเครียดในบรรยากาศความมั่นคงระหว่างประเทศนะครับเพราะว่านิวเคลียร์เป็นอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงถ้างัดหัวรบนิวเคลียร์ขึ้นมาทดลองหรือว่าจะมาใช้จริงก็ได้อะมันเสี่ยงมากเลยต่อเสถียรภาพความมั่นคงของโลกโดยรวม แล้วสิ่งนี้มันเคยเกิดขึ้นในยุคที่สหรัฐอเมริกาแข่งขันกับสหภาพโซเวียตในยุคสงครามเย็นแล้วก็มีการพัฒนาจรวดขีปนาวุธยุทธศาสตร์ทดลองอาวุธนิวเคลียร์ขยายหัวรบนิวเคลียร์นะครับแล้วก็เตรียมมาตั้งฐานยิงในที่ต่างๆเนี่ยในภาคพื้นยุโรปเนี่ยก็อยู่ในแนวนะครับตึงเครียดตรงนั้นเยอะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าณวันนี้เป็นโลกยุคหลังสงครามเย็นแต่ถ้ารัสเซียกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาแข่งขันห้ำหั่นในเรื่องของการทดลองนิวเคลียร์มันก็จะวกมาสู่ความตึงเครียดแน่นอน
แต่ล่าสุดนะคะสืบเนื่องจากเรื่องสงครามที่ยังไม่ยุตินะคะก็ทำให้ดูเหมือนว่ามีความตึงเครียดขึ้นมาเรื่องของอาวุธร้ายแรงอย่างนิวเคลียร์นะคะก่อนหน้านี้ทางรัสเซียดูจะ มีการซ้อมรบหลายครั้งนะคะแต่ก็เป็นการซ้อมรบที่ยังไม่ได้ถึงขั้นนิวเคลียร์เต็มรูปแบบนะคะมีการใช้อาวุธที่เป็นอาวุธด้วยพลังงานนิวเคลียร์มีการใช้อาวุธที่เป็นอาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์แต่ล่าสุดเนี่ยมาถึงการจัดทดสอบนิวเคลียร์เต็มรูปแบบซึ่งทางผู้นำรัสเซียก็บอกว่าก็คงต้องเป็นมาตรการของการตอบโต้นะคะเป็น reciprocal เหมือนกันถ้าสหรัฐจะทดสอบนิวเคลียร์เต็มรูปแบบรัสเซียก็จะทำเหมือนกันนะคะอาจารย์ดุลยภาคมองว่าการที่จะทดสอบอาวุธร้ายแรงขนาดนี้เนี่ยมันเป็นความตึงเครียดที่เพิ่มเติมมากขึ้นหรือเปล่ามันเป็นความเสี่ยงของสงครามนิวเคลียร์หรือเปล่ามหาอำนาจเขาจะก้าวเข้าไปสู่การยกระดับ สู่เส้นทางของความเสี่ยงในการสร้างสงครามใหญ่หรือเปล่าคะอาจารย์
มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะว่าการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์แบบเต็มรูปแบบอย่างเต็มสูบเต็มพิกัดเนี่ยมันคือการสร้างความตึงเครียดในบรรยากาศความมั่นคงระหว่างประเทศนะครับเพราะว่า นิวเคลียร์เป็นอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงใช่ไหมครับถ้างัดหัวรบนิวเคลียร์ขึ้นมาทดลองหรือว่า จะมาใช้จริงก็ได้อะมันเสี่ยงมากเลยต่อเสถียรภาพความมั่นคงของโลกโดยรวมแล้วสิ่งนี้มันเคยเกิดขึ้นในยุคที่สหรัฐอเมริกาแข่งขันกับสหภาพโซเวียตในยุคสงครามเย็นใช่ไหมครับแล้วก็มีการ พัฒนา จรวดขีปนาวุธยุทธศาสตร์ทดลองอาวุธนิวเคลียร์ขยายหัวรบนิวเคลียร์นะครับแล้วก็เตรียมมาตั้งฐานยิงในที่ต่างๆเนี่ยในภาคพื้นยุโรปเนี่ยก็อยู่ในแนวนะครับตึงเครียดตรงนั้นเยอะจนกระทั่งทั้งสองประเทศเนี่ยมาเจรจากันเพื่อจะ ลดในเรื่องของการทดสอบทดลองหรือครอบครองหัวรบนิวเคลียร์ใช่ไหมครับก็นำมาสู่สิ่งที่ภาษาทางรัฐศาสตร์การทูตเนี่ยเรียกกันว่าการผ่อนคลายความตึงเครียดนะครับการผ่อนคลายความตึงเครียดในยุคสงครามเย็นฉะนั้นเนี่ยถ้าณวันนี้เป็นโลกยุคหลังสงครามเย็นแต่ถ้ารัสเซียกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาแข่งขันห้ำหั่นในเรื่องของการทดลองนิวเคลียร์นะครับขยายหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยมันก็จะวกมาสู่ความตึงเครียดแน่นอนเพราะว่าสิ่งนี้มันเคยเกิดขึ้นในยุคสงครามเย็นมาแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าแน่นอนครับเมื่อมันมีการแข่งขันมีความตึงเครียดมันก็ยังมีโอกาสอยู่ที่ถ้าสองประเทศนั้นเจรจากันได้หรือมีเงื่อนไขบางอย่างเขาก็อาจจะลดในสิ่งที่เขาประกาศกร้าวทุกวันนี้นะครับลดให้เบาลงนะครับก็จะทำไปสู่การผ่อนคลายความตึงเครียดได้นะครับหมายถึงว่าเราก็ไม่ควรจะไปเครียดกับมันมากว่าโอ้มันจะต้องตึงเครียดสุดๆอ่ะมันก็จะมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดานะครับมันก็อยู่ในสถานการณ์หลายๆเหตุปัจจัยก็ต้องมาดูนะครับ
ทีนี้อาจารย์เชี่ยวชาญเรื่องประวัติศาสตร์นะคะบริบทในยุคนั้นกับยุคนี้ต่างกันยังไงคะอาจารย์คะตอนนี้ดูเหมือนว่ามันก็มีความตึงเครียดอยู่ในบางสมรภูมินะคะแต่เราก็เห็นว่ามหาอำนาจเนี่ยเขาก็อาจจะมีซัมมิตต่อกันเรื่อยๆนะคะคืออาจจะยังไม่ได้เป็นผลสำเร็จ 100% นะคะแต่ดูมันยังมีความพยายามพูดคุยกันอยู่นะคะความตึงเครียดในช่วงหลังสงครามโลกกับณปัจจุบันนี้ที่หลายคนบอกว่าเราก็จะกลับเข้าสู่สงครามเย็นอีกครั้งเนี่ยมันเหมือนมันต่างกันยังไง
คำถามน่าสนใจนะครับในยุคสงครามเย็นโครงสร้างการเมืองโลกจะแบ่งออกเป็นสองขั้วหลักๆก็คือสหรัฐอเมริกากับ รัฐพันธมิตรเครือข่ายใช่ไหมครับแล้วก็สหภาพโซเวียตกับรัฐบริวาร สองประเทศนี้ก็ต่อสู้กันแข่งขันกันทางภูมิรัฐศาสตร์อุดมการณ์ทางการเมืองนะครับ แสนยานุภาพทางการทหาร แต่ มันก็จบลงด้วยการล่มสลายของสหภาพโซเวียตแล้วก็ทำให้ระบบโลกเนี่ยถูกครอบงำโดยสหรัฐอเมริกาแต่เจ้าเดียว แต่ว่าพอมาวันนี้นะครับ ภาพของการเมืองโลกมันจะ ไม่ใช่สหรัฐครองอำนาจอย่างเดียวมันจะมีจีนขึ้นมานะครับมีจีนขึ้นมาเป็นสองขั้วอำนาจแต่ก็มีความเป็นพหุนิยม หรือมีขั้วอำนาจอื่นๆเนี่ยขึ้นมาแซมนะครับเช่นพลังอำนาจของรัสเซียในยูเรเชียอินเดียญี่ปุ่นในเอเชียอะไรทำนองนี้นะครับฉะนั้นมาวันนี้ โครงสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยมันเป็นโลกแบบ ผมมองว่าเป็นสองขั้วอำนาจที่มีจีนกับสหรัฐแล้วก็มีพหุขั้วอำนาจอื่นๆเนี่ยแซมกันไป ซึ่งจะแตกต่างกับสงครามเย็นนะครับเพราะสงครามเย็นจะมีแค่สองขั้วอำนาจก็คือสหรัฐกับโซเวียตไม่ใช่จีน นะครับจีนยังไม่ได้ rising ขึ้นมาเด่นขนาดนั้นถึงจะเป็นแบบสองขั้วอำนาจที่นำโดยจีนในยุคสงครามเย็นยังไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยขั้วอำนาจเนี่ยมันก็มีลักษณะแตกต่างกันแต่ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้มรดก ตกทอดทางยุทธศาสตร์ของสงครามเย็นมันก็ไม่ได้หายไปไหนในโลกยุคสงครามหลังสงครามเย็นนะครับที่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ก็เพราะว่ามีนักวิเคราะห์ก็มองกันว่าโลกในปัจจุบันนี้มันก็เป็นสงครามเย็น 2.0 นะครับก็คือมันมีอะไรที่ไม่เหมือนสงครามเย็นแต่มันก็มี legacy บางอย่างที่มันเหมือนกับสงครามเย็นยกตัวอย่างเช่นก็การเนี่ยแข่งขันกันทดสอบอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยระหว่าง รัสเซียกับสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับมันก็เหมือนยุคสงครามเย็นในช่วงนั้นเพียงแต่ว่ารัสเซียไม่ได้กุมโลกแบบสองขั้วอำนาจอ่ะเพราะว่ามันมีจีนขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ว่า ถ้ารัสเซียจะแข่งกับสหรัฐเฉพาะเรื่องนิวเคลียร์เนี่ยรัสเซียก็จะทำให้บรรยากาศของโครงสร้างโลกเนี่ยที่นานาชาติมองเนี่ยก็อาจจะมองว่าเป็นศึกฟัดกันระหว่างหมีขาวกับอินทรีเป็นสองขั้วอำนาจโดยปริยายทั้งที่ความเป็นจริงมันมีจีนอยู่แล้วก็มันมีขั้วอื่นๆมหาอำนาจอื่นๆก็มีอำนาจไม่แพ้รัสเซียก็มีเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารัสเซียกำลังจะทำให้โลกเห็นว่าเนี่ยตอนนี้มันเป็นสองขั้วอำนาจนะก็คือว่ารัสเซียกับสหรัฐเนี่ยฟัดกันโดยเฉพาะเรื่องนิวเคลียร์ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็น legacy แบบสงครามเย็นที่มันถูก นำมาเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์แล้วก็มีการปรับแปลงต่อยอดออกมาเป็นวัฒนธรรมยุทธศาสตร์ที่เป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างสหรัฐกับรัสเซียถึงทุกวันนี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันคล้ายกับสงครามเย็นคือ รัฐมหาอำนาจเนี่ยพยายามสร้างรัฐกันชนกันเยอะนะครับในปัจจุบันนี้ ซึ่งในยุคสงครามเย็นเขาทำกันมากเลยครับคุณกีตาร์ที่ผมบอกอย่างนี้ก็คือว่า รัสเซียไปยึดยุโรปตะวันออกนะครับแล้วไปปักม่านเหล็กในช่วงสงครามเย็นน่ะยุคสหภาพโซเวียตอันนี้เขาเรียกว่าเป็น buffer zone ใช่ไหมครับเป็นเขตกันชนคือรัสเซียแผ่อิทธิพลเข้าไปนะครับในดินแดนอื่นแล้วพื้นที่ป้องกันของรัสเซียมันก็เพิ่มมากขึ้นประเทศอื่นจะบุกรัสเซียจะต้องมีกันชนมาวางแนวปะทะอะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณกีตาร์ลองมองดูดีๆจะเห็นว่าที่รัสเซียไปยึดยูเครนนะครับในภูมิภาคดอนบาสในส่วนอื่นๆเนี่ยนี่ก็เป็น pattern แบบสงครามเย็นคือไปสร้างรัฐกันชน ใช่ไหมครับสหรัฐก็ทำจีนก็พยายามทำในการแผ่อิทธิพลเข้าไปในดินแดนต่างๆเนี่ยเพื่อทำให้ จีนมีพื้นที่เพิ่มขึ้นสหรัฐมีพื้นที่เพิ่มขึ้นในการแสวงหาผลประโยชน์วางกำลังสวนหน้าหรือป้องกันศัตรูที่มันลุกจะต้องผ่านแนวกันชนเนี่ยมันมีหลายๆที่รอบโลกก็ผมอาจจะอธิบายไม่หมดเพราะว่าเวลาจำกัดแต่เอาเป็นว่าเฉพาะพฤติกรรมรัสเซียเนี่ยคุณกีตาร์จะเห็นเลยในยุคสงครามเย็นเขาสร้างรัฐกันชนหลังสงครามเย็นที่เขาทำศึกกับยูเครนนี่ก็เป็น pattern หนึ่งว่าไปยึดดินแดนมาเพื่อสร้างกันชนเป็น legacy แบบสงครามเย็นนะครับ
แล้วทางฝั่งของจีนล่ะคะอาจารย์คะคือบริบทของจีนที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะคือเทียบกันแล้วเนี่ยเหมือนต่างยังไงกับทางฝั่งของโซเวียตนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เห็นจีนที่จะ aggressive ในการขยายจุดที่เป็นด้านความมั่นคงเท่าไหร่นะคะแต่เราเห็นเขาขยายอำนาจทางเศรษฐกิจเยอะเห็นขยายอำนาจทางเทคโนโลยีเยอะนะคะเหมือนต่างกันยังไงคะอาจารย์จะเป็นคู่แข่งที่อเมริกาเขาจะมองในสายตาเดียวกับมองโซเวียตไหม
ครับผมว่า จีนจะมีการขยายอำนาจที่ล้ำลึกและหลากมิติกว่านะครับก็คือเน้นเศรษฐกิจแต่ก็มีมิติทางวัฒนธรรมมีมิติทางการอาหารแต่ของรัสเซียเนี่ยจะเน้นด้านการอาหารเป็นหลัก มิติอื่นๆก็มีนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แพร่สะพัดไปรอบโลกมันก็จำกัดอยู่เฉพาะรัฐที่ อยู่ใต้ร่มของสหภาพโซเวียตในอดีตแล้วรัสเซียพยายามจะไปแผ่อิทธิพลทางวัฒนธรรม นะครับทางเรื่องของความร่วมมือทางพลังงานทางเศรษฐกิจอะไรทำนองนี้แต่ว่ามันจะอยู่แค่บางพื้นที่ของยูเรเชียเท่านั้นนะแต่ว่าของจีนเนี่ยเขาแพร่สะพัดไปหลายๆพื้นที่รอบโลกแล้วก็พลังของเขาจะมีพลังทางเศรษฐกิจที่สูงมากแต่รัสเซียเนี่ย พลังทางเศรษฐกิจเนี่ยถือว่าเป็นรองจีนหลายขุมนะครับแม้กระทั่งเอารัสเซียไป compare กับอินเดียหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมัน นักวิเคราะห์ก็มองว่ารัสเซียก็ไม่ได้ว่ามีอำนาจมากกว่าประเทศเหล่านี้อย่างเห็นได้ชัดใช่ไหมครับคือถ้าเป็นอำนาจทางการทหารก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าถ้า ไปรวมพลังอำนาจแห่งชาติในมิติอื่นๆหลายๆอันประกอบกันไปเนี่ยรัสเซียก็ไม่ได้เหนือกว่า ญี่ปุ่นหรือว่าอินเดียอย่างเด่นชัดอะไรทำนองนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยแต่ว่า ถ้าไปเทียบกับจีนกับสหรัฐเนี่ย คำนวณพลังอำนาจหลายๆมิติวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเศรษฐกิจประชากรนะครับแสนยานุภาพทางทหารซอฟต์พาวเวอร์แบบรอบด้านเลยนะครับจีนจะขึ้นมาเทียบชั้นกับสหรัฐได้แต่รัสเซียยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับอันนี้คือความแตกต่างแต่สิ่งที่มีเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากจะบอกรายการของคุณกีต้าเนี่ยรายการแรกเลยว่าผมก็นั่งทำวิจัยอยู่เกี่ยวกับบทบาทจีนสหรัฐแล้วก็รัสเซีย ในภูมิรัฐศาสตร์เอเชียนะครับ ผมมีข้อสมมติฐานอย่างนี้ครับผมมีข้อสมมติฐานว่า สหรัฐจีนรัสเซียมีความเหมือนกันอย่างหนึ่งคือ ทั้ง3ประเทศเป็นมหาอำนาจที่มีมหายุทธศาสตร์ ถึงระดับสร้างเขตอิทธิพลในแบบมหาภูมิภาคได้ เดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงแป๊บหนึ่งนะครับ3ประเทศเป็นมหาอำนาจก็คือว่าเป็นประเทศที่มีอำนาจมากนะครับเป็นประเทศที่ใหญ่โตมีบทบาทบนเวทีโลกนะครับแม้ว่าพลังอำนาจก็จะเท่ากันหรือแตกต่างกันบ้างนะครับ แต่3ประเทศนี้เขามีมหายุทธศาสตร์มหายุทธศาสตร์ก็คือทุกประเทศเหล่านี้ ล้วนระดมพลังอำนาจแห่งชาติเพื่อจะให้ประเทศเนี่ยครองความเป็นเจ้าในพื้นที่ยุทธศาสตร์นะครับและรักษาผลประโยชน์ของประเทศในระยะยาวด้วย ทั่วโลกเนี่ยนะครับมีไม่กี่ประเทศที่มีมหายุทธศาสตร์ใช่ไหมครับประเทศไทยเราไม่มีมหายุทธศาสตร์กัมพูชาไม่มีมหายุทธศาสตร์ญี่ปุ่นก็ยังดีเบตกันเลยว่าจะมีหรือไม่มีมหายุทธศาสตร์แต่ว่า กรณีของจีนสหรัฐอเมริกาและรัสเซียเป็นประเทศที่มีมหายุทธศาสตร์แล้วมหายุทธศาสตร์นั้นเนี่ยคือแต่ละประเทศจะต้องไปปักธงสร้างเขตอิทธิพลเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในดินแดนต่างๆแต่3ประเทศมีความพิเศษครับคุณกีต้าคือเขาไปสร้างผลประโยชน์ถึงขนาดสร้าง Greater Region หรือหน่วยที่เรียกว่ามหาภูมิภาคคือขยายความนิดนึงคือเป็นดินแดนที่เป็นเขตอิทธิพลของเขาที่มันใหญ่โตมโหฬารมาก นะครับ สหรัฐอเมริกาไปสร้างมหายุทธศาสตร์คือไปสร้างอินโดแปซิฟิกซึ่งมันใหญ่กว่าเอเชียแปซิฟิกคือมันจะรวมทั้งมหาสมุทรอินเดียกับแปซิฟิกแล้วสหรัฐก็พูดถึง Free and Open Indo-Pacific คือเดินเรือได้เสรีเลยทั้งท้องน้ำมหาสมุทรอินเดียกับแปซิฟิกก็ไม่ค่อยเห็นมหาอำนาจไหนที่ไปสร้าง area ที่ใหญ่โตมโหฬารเหมือนที่สหรัฐทำนะครับแล้วสหรัฐก็ไปดึงพันธมิตรต่างๆเนี่ยก็เข้ามาร่วมจอยด้วย <laughs> อะไรทำนองเนี้ยถึงแม้ว่าอินโดแปซิฟิกญี่ปุ่นกับอินเดียจะแอบคิดถึงว่าจะต้องมาร่วมมือกันเพื่อสร้างความร่วมมือญี่ปุ่นคุมมหาสมุทรแปซิฟิกอินเดียคุมมหาสมุทรอินเดียมาเป็นอินโดแปซิฟิกสุดท้ายแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกาโดยโดนัลด์ทรัมป์ยุค 1.0 เนี่ยก็ take ไอเดียนี้ขึ้นมาแล้วประกาศเป็นนโยบายสำคัญของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ให้อินเดียออสเตรเลียกับญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาร่วมมือกับสหรัฐอะไรทำนองเนี้ยจีนเองมีมหายุทธศาสตร์ที่เรียกว่าอีไตอีลู่หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือ BRI นะครับเขาสร้างเส้นทางไปเชื่อมยูเรเชียเชื่อมมหาสมุทรอินเดียกับแปซิฟิกได้ใหญ่โตมโหฬารรัสเซียมีมหายุทธศาสตร์คือรัสเซียจะสร้างเขตอิทธิพลในดินแดนที่เรียกว่ายูเรเชียซึ่งคือทวีปยุโรปบวกเอเชียการที่เขาเข้ามารบในยูเครนนะครับสร้างพันธมิตรกับเบลารุสแล้วก็แทรกแซงหรือแม้กระทั่งเคยทำสงครามกับจอร์เจียในเขตเทือกเขาคอเคซัสนะครับไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้คือการอธิบายว่ารัสเซียบุกเข้าไปใน ดินแดน ที่สำคัญของยูเรเชียเพื่อรัสเซียจะเป็นมหาอำนาจใน มหาทวีปยูเรเชีย นะครับก็บอกรายการคุณกีตาร์เป็นที่แรกว่าได้เป็นข้อสังเกตของผมเรื่องมหาอำนาจกับมหายุทธศาสตร์แล้วก็มหาภูมิภาคนะครับ